สวัสดีค่ะ ออเดอร์อาหารของแม่เพชรมาแล้วค่ะ บักนัดค่ะแม่จ๋า มาส่งแล้ว ฝนหยุดแล้วค่ะ ออเดอร์ก็เลยมาส่งค่ะ ติดฝนค่ะแม่ <laughs> เอาออกยากนะคะ จัดสรรมาส่งแล้วค่ะแม่จ๋า กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ คะแนนค่ะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ ได้มีสับปะรดอร่อยให้น้องเพชรได้ทานนะคะแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ นึกว่าแต่จะมาค่ำค่ะ <laughs> มาแต่เว็นค่ะ โทรมาว่าประมาณ 6 โมง คือค่ำแท้ว่าซั่น มาแต่หัววันเลยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆ คะแนนค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า ทุกๆ คอมเมนต์ค่ะ กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ กำลังใจค่ะ คะแนนอันมีค่าน้อยๆ ค่ะแม่จ๋า แปลงเป็นต้นสับปะรดค่ะแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านค่ะ ก็ได้ทานประมาณเกือบถึงเดือนค่ะแม่จ๋า หนึ่งคันรถ เอาแบบประหยัดนะคะแม่ <laughs> ถ้าเดือนหนึ่งเราจะสั่งสองครั้งนะคะแม่ ตอนนี้เราจัดสรรว่า เดือนละหนึ่งคันรถจะรอดไหมคะ <laughs> ถ้าไม่พอก็สงสัยจะเดือนละสองรถเหมือนเดิมค่ะแม่จ๋า ค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณพ่อจ๋า คุณแม่จ๋า คุณพ่อใจบุญ คุณแม่ใจบุญ คะแนนก็แปลเป็นต้นสับปะรดของแม่เพชรของเรา มื้อแลงก็ได้กินต้นบักนัดแล้ว ดีใจ <laughs> ต่อไปพายุเข้านะคะ ไม่รู้จะวันไหนอีก ค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะแม่จ๋า เป็นคลิปสั้นๆ ค่ะ ให้ดูคะแนนของคุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตามานะคะ ค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะแม่จ๋า คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะแวะมาอุดหนุนน้องก็เรียนเชิญนะคะ เป็นอาหารออนไลน์ทุกวันค่ะแม่จ๋า ทำวันละ 20 ตะกร้าค่ะ ท่านไหนจะเมตตาน้องสมทบทุนค่าอาหารให้น้องก็เรียนเชิญนะคะ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ